สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch My Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
มหาศึกล้างพิภพ
มหาศึกบัลลังก์พิภพ
มหาศึกบัลลังก์วะสั้น
มหาศึกล้างพิภพ EP 29 จ้า
เย้ พี่เตยจะควบรวมแหละ
ครบรวมนะคะทุกคน
อันนี้นะคะ EP ที่แล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังเข้าไปฝึกเนาะ
ใช่
เพราะว่าหลัวเฟิงอยากที่จะพัฒนาเลเวลตัวเองให้เร็วยิ่งขึ้น
ให้ได้แบบ ไปอยู่ใน
จริง
top ภายในแบบไม่เวลาไม่เท่าไหร่
จริง top rank อยากจะอยู่1 ใน 100 เออ
1 ใน 100 จริง
ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันเพราะฮอรินัสก็ดูจะแบบ
จับตาแล้วเห็นว่ามันแบบ
สดๆ แล้วไอคนนั้นก็คือเก่งด้วย
เออ จริง
เจ้าผู้ชายคนนั้นนะเนาะที่
ใช่
มาดราม่าใส่บ่อยมากแบบบีฟเก่งมากทุกคนก็มาดูกันว่า
เออ นะคะ
EP นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครกันเป็นพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ WeTV ครับผม ไปดูกันเลย
ตอนที่ 29 อันดับ 126 หลัวเฟิง
ขึ้นมาไวอยู่นะ
โห
หลัวเฟิงยินดีด้วย คุณผ่านชั้นที่1ด่าน C หอคอยแห่งการทดสอบระดับ 2.0 ต่อไปขอให้ผ่านชั้นที่2ด่าน A
ต้องยากขึ้นแน่เลย
จริง
ชั้นที่สอง
ไข่มังกรเกาะเลย
อุ้ย เหมือนตอนที่เขาไปเอาใส่กระเป๋าเลย
การทดสอบด่านนี้เผชิญหน้ากับความหวาดกลัวภายในใจนักสู้ สัตว์ที่คุณกลัวที่สุดจะก่อตัวเป็นรูปธรรมในชั้นนี้ ขอให้จัดการภายใน
อ๋อ
50 นาที
ฮะขยับแล้ว
โว้แสดงว่าสำเร็จอะดิ
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเลย
126ขึ้นเป็น112เลยอะ
ฮะ
อึ้งไปเลย
ไม่ใช่ว่าเขาติด1 ใน
อันดับ 112 หลัวเฟิง
100จริงๆ
เจเน็ต
เด็กใหม่ที่ติด1 ใน 100ในเดือนแรก ในประวัติศาสตร์ค่ายฝึกนี้มีเพียง5 คน 3 ใน 5 คนเป็นเทพสงครามระดับสูงเหนือเทพสงครามอีกหนึ่ง ส่วนคนสุดท้าย
ส่วนคนสุดท้ายเขายังเรียนอยู่ แต่ฝีมือขึ้นระดับเทพสงครามแล้ว
โอ
ก็คือ้ตานี่
ใช่
ลืมชื่อเขาทุกทีเลย คิงคอง
โอ้
เฮ้ย
เขาดูล้มมันง่ายมากเลยอะ
จริง
<laughs> ปาด3-4ที
ถึงเป็นวานรปีศาจระดับประชาการขั้นต้นก็ทำให้ฉันใช้ความสามารถ ระดับเทพสงครามไม่ได้
หนีเลย
มากเลยนะบ้ามากสุดยอดแล้วเราอะน่าจะถึงนะ
แคนเดส โทษทีที่รบกวนนะ มีเรื่องนึงต้องบอกนาย วันนี้หลัวเฟิงทำการทดสอบอันดับที่หอคอย
เรื่อง เพิ่งสอบวันนี้เหรอ
ใช่ ขนาดจะไม่สอบมานั่นก็100กว่าๆเองตอนนี้เขาเลื่อนระดับขึ้นเร็วมากๆ ไม่แน่นะ อาจทำลายสถิตินายก็ได้
ทำลายสถิติเหรอฉันก็อยากเห็น เขาทำกันยังไง
ว้าย ว้าย
น้องแบบ ตุยเลย
โอ้
โอ้
นักสู้ ต้องเผชิญกับความกลัวให้ได้แก่งกว่าฉันแล้วยังไง ฉัน ไม่กลัวหรอก
ต้องขึ้นนั้นให้ได้นะครับ สู้นะครับว้าว
เฮ้ย
เออ
ทายาทไม่ใช่แค่ต้องแข็งแกร่งที่สุดในตระกูล แต่ต้องแข็งแกร่งที่สุดในค่ายฝึกหมูกะทิด้วย ถึงจะรักษาตำแหน่งของตระกูลพอลินัสบนเวทีโลกได้ แคนเดส
แฮนเนส
ใช้อันดับมังกรดำพิสูจน์ตัวของนาย
กดดันทำไมก่อน
อันดับ 112อันดับ10 อันดับ
ว้าว
ว้าว
108อันดับ108แล้ว
ฮะ
อันดับ 106อันดับ
ว้าย
ว้าว
102
ว้าย
จริงหรอกมั้ง
ว้าย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อไวมาก
ไวมากจริงๆ เรารู้สึกว่ายายเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา ภายใน5 ปีใช่ไหมนะที่เขาจะมาฝึกที่นี่ คงจะเก่งขึ้นมาก
ใช่
หมดเวลา
อันดับ 98 หลัวเฟิง
ๆตกลงมานิดหน่อย
อันดับ 102 หลัวเฟิง
ไม่เป็นไรนะลูก
ห้องฝึกผล
อันดับ 15 ที่ชั้นที่ 2 ด่านบีซะได้ ระดับสุดท้ายของหอคอยคือ 2.3 ไม่รู้ต้องทำอีกเท่าไหร่
จบการทดสอบหลัวเฟิงได้อันดับ102เฮ้ยอีกนิดเดียวก็จะติด1 ใน 100อันดับแรกแล้ว
ยิ่งใกล้ถึงวันที่ 28 ทุกคนก็ยิ่งพยายาม บางคนเพิ่งกลับจากล่าสัตว์ประหลาด คะแนนต่อสู้จึงอัปเดตใหม่ และมีหลายคนที่อันดับนำหน้าหลัวเฟิง
เหลืออีก2 วัน รุ่นพี่คิดว่าหลัวเฟิงจะติด1 ใน 100ไหมคะ เสียดายที่เขาไม่มีทรัพยากรให้เพิ่มอันดับแล้ว ไม่งั้นฉันว่าหลัวเฟิงต้องกู้หน้าจากตระกูลพอลินัสอันดับ89ได้แน่ เป็นหน้าเป็นตาให้จีนหน่อย
เฮ้ย
อะไรเล่า ฮะ อุ๊ย
หลัวเฟิง ทั้งเทคนิคความเร็ววิชาดาบใช้ได้ แต่ ก็ยังไม่ติด1 ใน 100อยู่ดี
ก่อนวันที่ 28 ฉันติด1 ใน 100ได้แน่
เธอก็พูดแบบนี้ ไม่นึกว่าเธอจะเชื่อ แต่ว่านายพอแค่นี้เถอะ
อืม
ยอมแพ้ซะ
เป็นไรอ่ะ
ตายจริง นายยังคงไม่รู้สินะ สุยซินน่ะ เธอจะเป็นตัวแทนตระกูลสุยแต่งกับตระกูลพอลินัส วันมะรืนนี้แคนเดสก็จะไปเยือนตระกูลสุย เพื่อสู่ขอหลัวเฟิง ชนชั้นของเราต่างกัน
เริ่มละ
ก็เหมือนอันดับมังกรดำ
อืม
ที่จัดอันดับพวกนายถูกต้องไหม
อืม
แคนเดสมีสายเลือดสูงศักดิ์ของพอลินัสเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะจุดนี้ตัดสินมาตั้งแต่เกิดแล้ว ส่วนนายน่ะก็แค่ชาวบ้านธรรมดาจาก
แต่แก
เอาเออ
ภูเขา
ก็ไม่ใช่ฮอลินัสนะ
ที่บังเอิญโชคดีนิดหน่อย
ปากดีทำไม
ดันดึงกับเพื่อนตัวเองซะได้
นาย
ยังจะเกาะตระกูลอิทธิพล ตระกูลอิทธิพล จึงจะมีสิทธิ์แต่งกับตระกูลอิทธิพล
โอ
ที่แท้สีซินก็ต้องรับความกดดันอยู่เงียบๆเพียงคนเดียว
้
ไม่เจ็บใจเหรอ
ตื่นเต้นต่างหากแล้วขอบใจที่เตือนสติ ทุกองค์กรทั่วโลกล้วนให้ความสนใจอันดับมังกรดำมันเป็นตัวชี้ความสามารถของว่าที่เทพสงครามในโลกของนักสู้ก็เท่ากับว่าอ๋อที่นายพูดว่าชนชั้นไง
<laughs> ชอบ
ฉันจะข้ามเส้นแบ่งนั้น
ชอบ ชอบความสู้ของหลัวเฟิง
จริง
แบบเออมึงดูถูกกูแล้วไง
เพื่อปกป้องสุยซิน ระดับพลังหมัดผ่านได้อีกแล้ว เหล่าสัตว์ประหลาดพวกนี้ คะแนนต่อสู้ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันในค่ายฝึก ไม่มีใครติด1 ใน 20อันดับแรกใน3 ปี
ทำอะไรอ่ะ
ขอแค่ฉันทำได้ คนที่เห็นต่างในตระกูลก็จะหุบปาก
เคนเดส อาเข้าใจถึงความกดดันที่เธอแบกรับเอาไว้ในฐานะทายาทอันดับหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงอาสนับสนุนเธอแน่นอน
ตระกูลสวีก้าวหน้าอย่างรวดเร็วกำลังทรัพย์เหนือกว่าตระกูลหลักอีกหลายๆตระกูลอนาคตสดใส สวีกังมีน้องสาวคนหนึ่งชื่อสวีซินหาทางคบกับสวีซิน นอกจากตระกูลสวีจะให้การสนับสนุนด้านกำลังทรัพย์นายยังได้การยอมรับจากกลุ่มจีนอีกด้วยรวมทั้งได้ความเชื่อ
เกลียดมันอะ
มันชอบมาเล่นดราม่าใส่
มั่นจาก HR
เออ
ตำแหน่งนายจะยิ่งมั่นคง
สีซีเป็นแค่แต้มต่อในการยึดครองอำนาจ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อใหม่ภายหลัง
หลัวเฟิงไม่ได้รับสายรายชื่อติดต่อหลัวเฟิง
น้องสาวพี่ ถึงได้มือถือไปก็ไม่มีประโยชน์ต่อให้โทรทั้งชั่วโมงก็ไม่มีคนรับหรอก
โถสงสาร
หลัวเฟิง
หลัวเฟิงอาจมีพรสวรรค์เป็นนักสู้แต่เรื่องอื่นจะเทียบทายาทอันดับหนึ่งของตระกูลพอลินัสได้ยังไง พอลินัสเป็นตระกูลหลักของพันธมิตร HR
สงสารนะ
และยังแข็งแกร่งที่สุดด้วย คุณปู่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้ท่านรักเธอมาตั้งแต่เด็ก
ทุกคนเอาแต่บอกว่ารักฉันแต่ไม่มีใครสนใจความสุขฉันเลย
จริงไม่ควรคุมถุงชนนะคะ
ไปอยู่ตระกูลสุยที่เหมือนเครื่องมือฉันไม่เป็นก็ได้
อย่าพูดโง่ๆสิ ก็เพราะพี่รักเธอถึงพยายามไม่มีการแต่งงานเธอยังไม่รู้สินะเจ้าหลัวเฟิงไม่มีความเกรงกลัวกล้าไปมีเรื่องกับเวนิน่าและสามีตอนนี้พวกเขาคงจัดการหมอนั่นไปแล้ว
พวกนั้นจะทำอะไร
อืม
เบอร์ที่เธอโทรหาจะไม่มีคนรับอีกแล้ว
เฮ้ย
หลัวเฟิงไม่ได้รับสาย
หลี่เย่ากับเวนิน่าวิดีโอคอลมาครับ คุณจอ
สงสารอ่ะ
หอเจนา สวิซินสายเรียกเข้า
หลัวเฟิง เมื่อกี้โทรหานายไม่รับเลยนึกว่าเกิดเรื่องกับนายแล้ว
อ๋อเมื่อกี้อยู่ในหอทดสอบเลยไม่ได้รับ ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง
อยู่ที่ค่ายฝึกนายสบายดีหรือเปล่า
มีอะไรทำไมถามแบบนี้
หน้าตานายดูเพลียๆผอมลงด้วย ตอนที่นายฝึก มีใครมาหาเรื่องนายใช่ไหม
ไม่มีหรอก แล้วเธอล่ะ ลำบากแย่เลยนะ
นายรู้แล้วเหรอ
อืม
ถึงครอบครัวจะกดดันก็ทำให้ฉันเปลี่ยนใจไม่ได้ ตอนนี้พวกเขาพุ่งเป้าไปที่นายตระกูลพอลินัสที่จะฆ่านาย ฉันไม่ยอม
ได้ยินที่เธอพูด ก็พอแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะจบเรื่องทั้งหมดนี้เอง แล้วก็ จากนี้ไม่ว่าเธอจะเจออะไร ก็ห้ามเก็บไว้คนเดียวนะ
จากนี้ไป ฉันอยากสู้ไปพร้อมกับนาย
อันดับ102อันดับ104หลัวเฟิง วันที่28เวลา 22:30 น.
แค่ชั่วโมงครึ่งจะปิดรับคะแนนแล้ว โอ๊ย ตื่นเต้นไม่ไหว โอ้ยอยู่ไม่สุข นี่ก็ดื่มอยู่ได้นี่
ฮะ
นายว่าหลัวเฟิงจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ไหม ไปเถอะดื่มอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยนี่
อันดับ 24แคนเดสพอลินัส
โห
เขาก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ไม่เคยมีใครทำได้ ในรอบ
ตอนที่เป็นนักเรียนเนาะอืม
3 ปี ภายใน3 ปีไม่เคยมีใครทำได้ขึ้นมาอยู่ใน30เอ้ย20เขาก็ดูมั่นอกมั่นใจอยู่
แคนเดสสมแล้วที่เป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะติดอันดับ19ภายใน3ปี ทำสถิติใหม่ให้ค่ายฝึกอีกแล้วยินดีด้วยนะ เจ้าหลัวเฟิงคนไม่เจียมตัวกล้าท้าชิงตำแหน่งกับนายฉันว่าเขาหมดหวังแล้วล่ะ นี่มาวันที่28แล้ว คงได้แต่นั่งมองตัวเองตกอันดับ อีกชั่วโมงเดียวก็จะเที่ยงคืนแล้ว คนที่ทั่วโลกสนใจก็มีแค่นายคนเดียวแคนเดส ไม่ต้องรอให้นายพูดทุกตระกูลใหญ่แม้กระทั่งตระกูลสุยต้องเข้ามาสอทอนายแน่
และไม่มีใครบอกนายเหรอ ถึงเดินมา 99 ก้าวแต่ก้าวสุดท้ายต่างหากที่สำคัญที่สุด
เออ
หลัวเฟิง จนป่านนี้แล้วยังหาเรื่องให้ตัวเองโดนดูถูก
มึงอันดับเท่าไหร่อ่ะ
เรามาพนันกันไหม ตอนนี้ 4 ทุ่ม 55 นาที เราให้ถึงเที่ยงคืน ถ้าฉันทำลายสถิติแรกของนายได้ นายจะต้องไปบอกตระกูลของนายว่า นายจะไม่แต่งกับคนของตระกูลสวี
ฉันไม่สนใจเดิมพันที่ไม่มีอะไรให้ลุ้น
ได้ไหมครับ
เป็นไปไม่ได้ เรื่องนี้เขาเคยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ครั้งก่อนใช้สิทธิ์เด็กใหม่ แต่โควต้าของเดือนนี้ยังไม่ได้ใช้
แคนเดส พอฉันออกมาแล้ว หวังว่านายจะยังนิ่งได้อยู่นะ
มั่นใจชอบ
มังกรกรอบเหล็กวัยทารกระดับบัญชาการขั้นต้น
ไว้ทารก
วานรปีศาจจอมพลัง
เฮ้ย
ระดับบัญชาการขั้นต้น
ระดับเดียวกันตะกี้
เฮ้ย จบแบบ
ดี
ดี
<laughs> ใช่ ไม่ได้ค้างไงทุกคนจบแบบรู้ว่าโอเคเขาจะไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยก็คือเห่มือนกับมารอเริ่มใหม่ใน
ไม่ได้ค้าง ใช
EP หน้า
จริง เออ อันเนี้ยคือแบบ ก็ต้องรอดูป่ะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอจนถึงหมดเวลาแล้วดูซิว่าผลออกมามันจะเป็นยังไง
จริง ไม่ได้ดีแต่ปากนะเว้ยหลัวเฟิงทำได้มาตลอดอันนี้เชื่อมั่นมากว่า
เออ ใช่
หลัวเฟิงมั่นหน้ามั่นใจแต่ว่าทำได้
จริง
เออชอบฉันชอบมากฉันชอบการที่ ลูกมันสู้คน
ลูกเราสู้ไง ลูกเรารู้ว่าลูกเราสามารถลูกเราก็จัดการเลย
ใช่ ใช่ คือมันมีความมั่นใจแล้วก็คิดว่าความสามารถของตัวเองที่มีอ่ะมันทำได้แล้วแบบยิ่งได้กำลังใจนู่นนี่นั่นมันยิ่งมีแรงขับเคลื่อน
คือนี้ว่าและ เขาก็ไม่แบบคาดหวังไปเกินความสามารถของตนเองอะคือเขารู้ว่าอ่ะเขาเพิ่งเดบิวต์เพิ่งมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย งั้นฉันขอทำลายสถิติของเธอที่เคยทำไว้ตอนที่เธอเข้ามาใหม่
เออ ใช่
คือไม่ใช่บอกว่าฉันจะได้อันดับ 23 อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาก็ไม่ถึงขนาดนั้นไง
20 ปีเออใช่ คือตอนนี้ทำลายสถิติก็คือเข้าไปใน1 ใน 100ได้ ในระยะเวลาแบบไม่ถึงปีที่เข้ามาเป็นนักเรียนใช่ปะ
เร็วมากๆใช่ แล้วก็ทำลายสถิติเดิมของแกด้วย
นั่นแหละ เออเดี๋ยวได้รู้กันนะคะว่าเขาจะทำได้ไหมแต่แบบดี
จริงเพราะว่า มันก็มีแรงขับในเรื่องของคนรัก
ถูก สุยซิน
ใช่ที่เข้ามาแบบ เออ
ใช่ก็ถือว่าเขาก็เคลียร์ใจกันแบบคือเขาใจตรงกันนะทุกคนแต่ว่าเหมือนที่บ้านจะคุมถุงชนไงเอ่อมันคือความแบบมหาอำนาจ
ใช อีฮอรินัส
ใช่ฮอลีนา คือฮอลีนาพ่อแม่น่ะคือแบบ ถ้าลูกมึงยังอยู่อะค่ะหัวกะทิก็คือไม่ได้เข้า
จริง
คือปลายแถวมากแล้วก็ดันมาแบบพอไม่มีลูกตัวเองแล้วอะเหมือนก็ไปกดดันแฮนเนสใช่ไหม
ใช่
ซึ่งแฮนเนสก็คือกลายเป็นคนที่จะต้องรับกรรมนี้ไปอะทั้งที่จริงๆก็เหมือน feel แบบมีคนรักอยู่แล้วคนหนึ่งคือค่นนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แล้วแบบเออต้องมาโดนกดดันต้องมาทำตัวเองให้แบบ ภายใน3 ปีตัวเองจะต้องอยู่แบบไม่ถึง20อะไรเงี้ยก็คือแบบ
กดดันตัวเองเปล่า
มันคือการกดดันตัวเองแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ทำไปคือเพื่ออะไรเพราะตัวเองก็ไม่ได้รักสีซินนึกออกไหมแต่ว่าเพราะว่ามีคนมากดดันแล้วต้องการให้
ๆอืม
เหมือนเป็นที่ยอมรับอะของคนในตระกูลอะไรเงี้ยไม่อยากให้ใครมาแบบตั้งแง่
ใช่ หนึ่งก็คือกลั่นแกล้งหลัวเฟิงของเราด้วย
ใช่ก็เลยมันก็เลยผ่านกระทบกันเป็นวงกว้างเลย
ใช่ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่า
ก็ รอลุ้นกัน
ผลสุดท้ายแล้วพอครบเที่ยงคืนแล้วจะอันดับที่เท่าไหร่ทุกคน
จะขึ้นไปได้ถึงไหนแต่คิดว่า
ว้าวซ่าแน่นอน
หลัวเฟิงเราทำได้แน่นอนแต่มันอาจจะไม่ง่ายแหละแต่คิดว่าเขาทำได้
นะคะ จริงก็ต้องมาให้กำลังใจกันต่อไป
ใช่ แล้วอีเพื่อนเทนเนสอะที่เคยแข่งกับหลัวเฟิงแล้วแพ้อะปากดีมาก
เออ เออ
คือแบบมึงอันดับที่เท่าไหร่อะคะ
จริง
คือมึงน่าจะด้อยกว่าเขาไปแล้วแต่แบบมึงปากดีมากคือแบบเหมือนแบบ
ด่อยมาก
พูดหาเรื่องอะคือ แบบเหมือนเอิดว่าเพื่อนกูเก่งแต่คือตัวมึงไม่ได้
เอิดมากมึงเอิดมาก
คือตัวมึงไม่ได้เก่งอะแต่แบบเหมือนพูดว่าแบบเพื่อนกูเก่งนะเว้ยเพื่อนกูจะได้แต่งงานกับคนนี้นะเว้ยตระกูลใหญ่นะเว้ยแต่มึงเป็นใครอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะซึ่งแบบดูแล้วแบบฮะ
จริง จริง นะคะก็ต้องมาลุ้นกัน
น่าลำใหญ่มากใช่ทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันใน
นะคะ
EP หน้า
EP หน้าจ้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย